ป้อพญามังรายมหาราชเจ้า
เดี๋ยวอุ้มน้ำมนต์ไปให้ครูบาไป
พิธีนี้ เรียกกันว่าสุดยอดแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะฮะท่านใดที่ปฏิบัติธรรมก็คงจะสัมผัสในบางสิ่งบางอย่าง ได้เลยนะครับ
ไปเอาครูบาอิทเขาก็โซ่ ค่อยๆค่อยๆไปอ้อมต้องผมบ่อ้อมปอกตัวยาเลย แต่นี่ก็ชนเลย เดี๋ยวบอกเขาเจ้าภาพมันมาป่วยเลยเนี่ย
ครับครับ
ถึงองค์
เดี๋ยวเราจะเชิญท่านผู้มีเกียรติที่
เอาไปครูบาไปหาหน่อยเนอะ
กับผมได้
ไป
ครับ เชิญครับเชิญครับ ลุกเลยครับลุกเลยแล้วก็ขออนุญาตท่าน ผู้มีเกียรติที่มาใหม่ด้วยนะครับได้ มีรายชื่อก็ดีไม่มีรายชื่อก็ตามนะครับลุกมาในขณะนี้เลย
ขอบารมีของพ่อพญาปกปักรักษาลูกหลานเนอะ
ขอน้อมเชิญนะครับขอน้อมเชิญเลยนะครับ
ใจเนี่ยอันใดก็
ผู้มีเกียรติที่
เป็นที่ฮักของคนและเทวดาทั้งหลาย
เคารพทุกท่านนะครับ
มีเงินมีทองเหลือกินเหลือ
มา โปรยขอพรแด่
ในการกลุ่ม
พ่อพญามังรายของเรานะครับ
ถึงวัดวาถึงชุมชนถึงโรงเรียน ถึงโรงพยาบาล ขอเงยอยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใจพญาเจ้าได้ผายแผ่บารมีบ่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดบ่ว่า
พอเราโปรยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราออกอีกทางหนึ่งครับ เอาโปรยเพื่อเป็นสิริมงคลครับผมนะ โปรยเพื่อเป็นสิริมงคลครับผมแล้วเราจะ หานะลูกหลานท่านอื่นนะครับ ต่อไปเลยครับนะ เอามาพอประมาณนะครับเด้อนะเอามาพอประมาณแล้วเราก็อยู่ประมาณนี้ครับได้ คนเอาประมาณนี้นะก็ขอน้อมเชิญนะครับตามอัธยาศัยนะครับได้มาโปรยข้าวตอกดอกไม้ในเครื่องบูชาของพ่อนะครับโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กลองสะบัดชัย วันนี้
กินข้าวจี่หรือยังไปหรือยังเอาน้ำมนต์
มา ข้าวจี่ครับข้าวจี่ทาไข่วันนี้จากอีสานสายตรงนะฮะลูกหลานของ พ่อพญามังรายมหาราชเจ้านะครับ ได้มาทำมาหากินนี่เจริญก้าวหน้าผู้คน นะฮะของดอยของควายแก้วก็จะบรรเลงขึ้นครับของสะบัดชัย เทศบาลศรีไซมูลปรบมือให้ด้วยปรบมือด้วยปรบมือด้วย ขอบคุณมาก เดี๋ยวสักครู่เราจะฟ้อนรำอวยชัยโรงเรียนบ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์โดยท่านผู้การดร.ธนา ธนเศรษฐ์ สุภากาศ จะรำอวยชัย สุดยอด เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลีลาเพื่อบวงสรวงต่อไป ตอนนี้ไผ่ฮ้อแล้วอยากฮ้ออีกออกมานะ เวลาสายตาจะอย่างไร <laughs> ใครฮองแล้วอยากฮองอีกออกมา ใครยังไม่ได้ฮองมาฮองนะให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะ เบิกฤกษ์เบิกชัยอันยิ่งใหญ่โดยโรงเรียน เทศบาลศรีไซมูล ก็ทีมงาน จาก ร่มพระธาตุนะฮะวันนี้ระนาดเอกมาเองนะเรามี นักแสดงด้วยกัน3เจ้าเลย ฟ้อนอวยชัยโรงเรียนบ้านแม่จันนะฮะ นะครับ ม่วนแน่นะ ยอดเลยนะ เราจะ พอยอมให้นะครับ ที่เลย เพราะว่าที่ต้องถวาย เบิกเลิกเบิกชัยแล้วนะครับเราจะฟ้อนอวยชัย โรงเรียนบ้านแม่จันนะครับเตรียมตัวเลยนะครับพวกเราเข้าถึงงาน โรงเรียนบ้านแม่จันเตรียมตัวนะ ใครมีโรงทานมาก็บอกพ่อหนานเนอะ จะได้ประกาศ <laughs> เทวดามันใน สาธุ เหมือนกับเขา โรงเรียนบ้านแม่จันมานะครับมาลูกมาด้านหน้านี่ ท่าน คุณใหญ่ใน ก่อนนะ มาเลยนะเสียง โอเค เตรียมพร้อมเลยลูก จากโรงเรียน บ้านแม่จันเชียงแสนประชานุศาสตร์นะครับ วันนี้จะมาอวยพรอวยชัย ให้ทุกคนปรบมือให้เธอด้วยปรบมือดังๆถ้าใครไม่ปรบมือ จะไปเก็บสตังค์มัน สวยงามนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยลงตัวได้ดีนะฮะ ลงตัวได้ดีมากเลยนะฮะการแสดงชุดนี้ถ้ามาจากสายแม่จันนี่ขออนุญาตเลยนะครับว่า น้องๆเหล่านี้นี่เคยผ่านสายหูสายตาหลายๆเวทีใหญ่นะ หลายๆเวทีใหญ่ระดับประเทศหลายๆเวทีของระดับภาค มาเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าเราได้รับการฝึกฝนอบรม ให้แสดงออก ในทางที่ดีซึ่งรักษาไว้ในทางด้านของวัฒนธรรมและจารีตประเพณีอันดีงามด้วย ขอบคุณและอนุโมทนากองสะบัดชัยนะครับจากเทศบาล 3 ศรีไซมูล ท่านผู้อำนวยการปรีชาพิธานะครับ ท่านผู้อำนวยการปรีชาศรีทาอาจารย์ปรเมศนำทีมนะครับ แม่ผัดนะครับแม่ผัดออกโรงทานนะครับแม่ผัดออกโรงทานด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยที่มาบอกนะออกโรงทานเรียบร้อยแล้วนะ และก็ ทางด้านของ ชัยไดนาโมนะฮะ ได้นำข้าวจี่สายอีสานมานะ สุดยอดนะครับ วันนี้เรา ถวายผ้าป่าแล้วกินหอมตอมม่วนร่วมกันนะครับ และก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะใครจะมาสักการะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว พญาสี่หูห้าตา ที่โด่งดัง และก็มนต์พิธีของครูบาอาจารย์ของเราหลวงพ่อ สนองสุมโนนะครับก็มาได้นะทุกวันทุกวัน
ต่อระเบียงก็เท่า ต่อระเบียงต่อระเบียง
หนึ่งสอง คณะต่อไปนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับคณะต่อไปเตรียมตัวได้เลยนะ ลายลำที่สวยงามนะครับ ก็เป็นของแม่จัน เชียงแสนประชานุสาสน์นะครับ โดยท่านผู้อำนวยการดร.ธนเศรษฐ์สุภากาศนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ เรียกกันว่ายอดเยี่ยม ปรบมือให้กึกก้องไปเลย ปรบมือให้กึกก้องไปเลยครับ
ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะคะ
โอเคครับ